ครับ สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง พบกับผมทิดโยคนซื่อเสื้ออีกแล้วนะครับ คนบ้าคนหล่อนะครับ มาครับ วันนี้เราก็มากิน นี่ผัดหมี่นะครับ อาหารยามยาก ช่วงนี้ยามกระเป๋าแกนนะครับ ก็กินแบบนี้ไปก่อนนะครับ น้องกระเป๋าแกนเหลือเกิน มาครับ มาครับพ่อพี่น้อง วันนี้ก็มากินผัดหมี่ ผัดหมี่ เส้นหมี่ครับพ่อแม่พี่น้อง ยามไม่มีเงินก็กินแบบอดๆ เอาไปก่อนนะครับเนาะ ไม่มีตังค์ไม่มีอะไรนะครับ ช่วงนี้ ฮ่าฮ่า ก็ประหยัดเอานะครับเนาะ ครับ ช่วงนี้ก็มีแบบ อ้าว อยู่ในช่วงจังหวะเขียม เขียม เขียม พ่อแม่พี่น้อง เอ้ย มาครับ มาครับ พ่อแม่พี่น้อง เว้าหลายกันน้ำลายหยดนะครับ มาครับ ขอมา มา มา พ่อแม่พี่น้อง มากินข้าวกับผมนะครับ คลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดพิมพ์คอมเมนต์เข้ามาเพื่อเป็นขวัญและกำลังใจให้กับผมทิดโยคนซื่อเสื้อด้วยนะครับ มาครับ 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 พ่อแม่พี่น้อง สวัสดีครับ คลิปนี้มีเท่านี้ครับ